สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว หากเห็นว่าเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ และมีความรู้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรคือใคร ค้นหาคำตอบจากเรื่องราวต่อไปนี้ เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลที่ผ่านมานั้น บางคนก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงหรือไม่ จนแม้กระทั่งทุกวันนี้ บางคนก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นแบบไหน เจ้ากรรมนายเวรคือใคร ใครล่ะที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยติดตามทำให้เรานั้นได้พบกับความทุกข์ พบกับความลำบาก พบกับอุปสรรคต่างๆนานา ที่ทุกคนต่างก็กล่าวขานและเรียกกันว่าเวรกรรม ที่คอยขัดขวางและคอยตามมา ทวงคำสัญญา หรือมาล้างแค้นเมื่ออดีต หรือชาติที่แล้ว หรือว่าชาตินี้ที่เรานั้นได้ทำไม่ดีเอาไว้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น มารู้จักกับเจ้ากรรมนายเวรว่ามีจริงหรือไม่ เราขอยกเรื่องราวของเจ้ากรรมนายเวรมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน กับคำถามที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาคือใคร เรื่องนี้ขอตอบด้วยเรื่องราวที่ปรากฏในคัมภีร์ก็แล้วกัน เมื่อในสมัยพุทธกาลนี้เอง มีภิกษุกลุ่มหนึ่งออกพรรษา แล้วต้องการจะเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงออกเดินทางจากวัดรอนแรมมาหลายวันหลายคืน มีอยู่วันหนึ่งภิกษุกลุ่มนั้นได้แวะพักที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ในยามพลบค่ำนั่นเอง ครั้นพอเข้าพักในถ้ำแล้ว จู่ๆตกดึกคืนนั้นเอง หินใหญ่ก้อนหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆปากถ้ำก็เคลื่อนตัวเข้ามา ปิดปากถ้ำโดยอัตโนมัติ ภิกษุกลุ่มนั้นตกใจเป็นอย่างมาก พยายามรวมกำลังกันขยื้อหินกลุ่มนั้น เพื่อให้ออกจากปากถ้ำแต่ก็ไม่ไหว ชาวบ้าน ที่ตามมาส่งเห็นเหตุการณ์ ก็พากันเรียกร้องให้ประชาชน มาช่วยกันย้ายหินก้อนนั้น แต่ว่า ทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะผลักหินก้อนนั้น ให้เคลื่อนไปได้ และ คนนอกพยายามผลักหินใหญ่ให้พ้นปากถ้ำอยู่หลายวันเลยทีเดียว จนในที่สุดก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนแรงกันทั้งนั้น ยอมแพ้ไปตามๆกัน พระภิกษุหลายรูปที่อยู่ข้างใน ต่างก็อดข้าวอดน้ำ หมดอาลัย หรือที่เรียกว่าหมดอาลัยตายอยากในชีวิต นั่งนอนรอความตายไปวันๆ แต่ในระหว่างที่ทุกคนสิ้นหวังแล้ว นั่น พอครบวันที่เจ็ดจู่ๆหินใหญ่ก้อนนั้นก็เคลื่อนออกไปเองอย่างมีปาฏิหาริย์ พระภิกษุทุกรูปเห็นแล้ว ต่างก็ดีใจสุดชีวิต คลานออกจากถ้ำในสภาพอิดโรยชาวบ้านที่อยู่ภายนอกจึงช่วยกันจัดข้าวจัดน้ำมาถวาย ทำให้รอดตายอย่างเฉียดฉิว เหตุการณ์คราวนั้นเป็นที่โจทย์ขาน กันระเบงเชงแช่ว่าเป็นไปได้อย่างไรกันเล่า ความจริงไม่เพียงแต่ชาวบ้านเท่านั้น ที่ตั้งคำถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ หรือว่ามีมือที่มองไม่เห็น คอยบัญชาการอยู่เบื้องหลัง พระภิกษุทุกรูปต่างก็มีคำถามติดค้างอยู่ในใจเช่นเดียวกันกับชาวบ้าน เมื่อฉันข้าวปลาอาหาร มีกำลังแล้ว ภิกษุกลุ่มนั้นจึงเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถึงพุทธสำนักเพื่อจะได้ไขข้อสงสัย หนึ่งในภิกษุกลุ่มนั้น กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบ พระพุทธองค์สดับแล้วทรงแย้มสรวลน้อยๆด้วยพระเมตตา เพราะทรงทราบเป็นอย่างดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีที่มาที่ไปที่สามารถอธิบายได้ สำหรับพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นบรมครูของชาวโลกแล้ว โลกนี้ไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์ ทุกปาฏิหาริย์ ทุกกฎการในโลกและชีวิตล้วนมีที่มาเสมอ สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นปาฏิหาริย์นั้น เป็นเพราะว่า เรายังมองไม่เห็นเหตุและปัจจัยที่แฝงตัวอยู่เบื้องหลัง ของเหตุการณ์เหล่านั้นเท่านั้นเอง หากเรามีทิพย์จักษุ เหมือนพระพุทธองค์ทุกๆครั้งที่เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราจะไม่ตื่นตระหนกตกใจ เราจะมีแต่เพียงความเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนเป็นอย่างนั้นเอง ใดๆในโลกล้วนมีที่มาที่ไปของมันอย่างสมดุลสมผลเสมอ ทรงคลายข้อสงสัยของภิกษุเหล่านั้นว่า ในอดีตชาติพวกเธอเคยเป็นเด็กเลี้ยงวัวมาก่อน วันหนึ่งจูงวัวไปกินหญ้าที่ท้ายหมู่บ้าน เกิดพบตัวเงินตัวทอง กำลังวิ่งเข้าไปในรู ที่จอมปลวก ข้างทางนั่นเอง พวกเธอนึกสนุกจึงแกล้งตัวเงินตัวทองด้วยการช่วยกันเอาก้อนหิน ก้อนดินปิดปากรูคุยกันเล่นๆว่า ขากลับในตอนเย็นค่อยมาเปิดปากรู แต่แล้วพอพบค่ำ พวกเด็กๆทั้งเจ็ดคน กลับลืมเสียสนิทว่า เคยแกล้งตัวเงินตัวทองให้ติดอยู่ในจอมปลวก เจ้าตัวเงินตัวทอง เคราะห์ร้ายตัวนั้น ไม่ได้ถูกลืมเพียงวันเดียว ถูกลืมยาวนานถึงเจ็ดวันเลยทีเดียว พอครบเจ็ดวันเด็กๆกลุ่มนั้นจูงวัวผ่านจอมปลวกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าเคยแกล้งขังตัวเงินตัวทองไว้ในนั้น จึงช่วยกันหยิบก้อนหิน ที่ปิดปากรูออก พอได้รับอิสระเท่านั้นเอง ตัวเงินตัวทองสุดเคราะห์ร้ายก็คานกระย่องกระแย่ง ออกมาจากรูในสภาพอิดโรย เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก หากช้ากว่านี้ไปเพียงวันเดียว มันก็คงตายอยู่ในจอมปลวกอย่างน่าสมเพชแน่นอน ด้วยเศษกรรมตรงนี้เอง เมื่อเวียนว่ายตายเกิดมาพอสมควรแล้ว อดีตเด็กเหล่านั้น ได้เกิดมาเป็นภิกษุกลุ่มนี้ และถูกกฎแห่งกรรมที่มีตัวเงินตัวทองเป็นเจ้ากรรมนายเวร ร่วมสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกขังลืมอยู่ในถ้ำยาวนานจนถึงเจ็ดวัน ภิกษุเหล่านั้น ได้ฟังพุทธ ธิบาย แล้วต่างรู้สึกผิดและเสียใจโดยทั่วหน้า พวกเรารำพึงกันว่า บาปกรรม แม้เพียงนิดน้อย ก็ยังมีผลพลอยได้ให้ชีวิต ต้องมาตกระกำลำบากถึงเพียงนี้เชียวหรือ จากเรื่องที่เล่ามา เป็นอันตอบได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรคือใคร ก็ตามที่เราเคยทำให้เขาเดือดร้อนและเขาคงผูกอาฆาตเอาไว้ว่าจะหมายมั่นปั้นมือล้างแค้นให้ได้ ถ้าสบโอกาสเมื่อไร ก็จะทำทันที พลังของจิตพยาบาทนั้นเอง ที่ทำให้กลายเป็นกฎแห่งกรรม คอยตามเล่นงานกันไปทุกภพทุกชาติไม่จบไม่สิ้น ถ้าตราบใดที่เรายังผูกอาฆาตและพยาบาทแม้เพียง ความคิดแค่ชั่ววูบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมต่อกัน และความคิดนั้นก็จะส่งผลให้เรานั้นผูกอาฆาตและตามจองเวรต่องกรรมไปถึงชาติหน้า ชาติต่อต่อไปโดยไม่จบไม่สิ้น และถ้าจะถามว่าเจ้ากรรมนายเวรคือใครก็คงรู้กันแล้ว และเจ้ากรรมนายเวรก็คือมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายที่เราได้เคยก่อการเบียดเบียนทางกายทางวาจาทางใจ ทำให้เขาต้องตายบ้างทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานบ้าง ทำให้เขาต้องผิดหวัง ต้องเจ็บช้ำ อาฆาตแค้นคดโกง หลอกลวงต่างๆนานา เราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ทั้งอดีตชาติและปัจจุบัน เราก็เคยไปเบียดเบียนผู้อื่นไว้ และผู้อื่นก็เคยเบียดเบียนเราไว้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนาจึงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ด้วยความบังเอิญ มันมีเหตุที่ทำให้มันต้องเกิดผล ถ้าไม่มีใครมาทำ ทำอะไรเรามาด่าเรา มาโกงเรามาหลอกลวง พูดจาให้เจ็บช้ำ ก็ให้แน่ใจได้เลยว่า เราเคยไปทำเขามาก่อน นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมนุษย์ ถ้าชีวิตของเราติดติดขัดขัดมีแต่ปัญหา วุ่นวายเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นั่น อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณ ที่ยังไม่ไปเกิด เพราะด้วยแรงอาฆาตแค้น หรือจะเป็นเพราะเศษของวิบากกรรมของเราก็ได้เช่นเดียวกัน และเช่นกันถ้าเราไปทำอะไรใคร ก็เพราะเขานั่นแหละเคยทำกับเรามาก่อน เจ้ากรรมนายเวรก็มีทั้งที่เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ วิญญาณ เพราะเหตุอย่างนี้ในทางพระพุทธศาสนา จึงเน้นไปที่ การฝึกหัดปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกฝนพัฒนาสติ ให้รู้เท่าทัน เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นผู้ที่งดเว้นจากบาปกรรมและอกุศลทั้งหลาย เรื่องเศร้าหมองต่างๆทั้งหลายทั้งปวง มีใจที่เบิกบานผ่องใส มีศีล คือมีความเป็นปกติของกาย วาจาและใจ งดเว้นจากการเบียดเบียนไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่น ต้องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านทรงบอกว่า ผู้ที่มีศีลคือผู้ที่มาหาทาน เป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่มีภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณนี้ต้องใช้เงินเลย แต่เป็นมหาทานเท่านั้น ทานอันยิ่งใหญ่มากกว่าการสร้างวัดสร้างโบสถ์ประมาณไม่ได้เลย บุญที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการก็คือ บุญที่เกิดจากการ รักษาศีลมีความเป็นปกติของกาย วาจาใจ งดเว้นจากการเบียดเบียน ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อนและจิตใจที่สงบเป็นสมาธินี่แหละแผ่เมตตาออกไป ไม่มีประมาณทุกๆวัน เมื่อมีศีลศีลก็จะรักษาเรามีสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ก็จะมีตนเป็นเกราะมีตนเป็นที่พึ่ง และยังมีเทวดาช่วยรักษา ทั้งหลายเป็นที่พึ่งอีกกรรมหนักก็จะเป็นกรรมเบา จากเบาก็จะเป็นหายไปได้ และจงจำเอาไว้ว่าเมื่อใด ที่ใจของเราขุ่นมัวเศร้าหมอง หงุดหงิดเรากำลังเปิดช่องให้กับวิบากกรรมเข้ามาให้ผล เมื่อใดที่เราใจผ่องใส เบิกบานบุญก็จะเข้ามาให้ผลเช่นกัน ผู้มีปัญญา จึงทรงสภาวะธรรมโปร่งใสเบาสบายไว้ มีสติตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เท่านี้ เจ้ากรรมนายเวรก็จะค่อยๆหายไปเอง